หลายครั้งเราวิ่งหาความสุขจนรู้สึกเหนื่อย แต่พอหยุดนิ่งเรากลับพบว่าความสุขนั้นอยู่ตรงหน้าเสมอ อยู่ในข้าวจานร้อนที่เราปลูกเอง อยู่ในเสียงหัวเราะของคนในครอบครัว บางครั้งเรามัวแต่มองหาความสุขในอนาคต จนลืมไปว่าความสุขจริงๆ มันก็แค่นี้เอง มันไม่จำเป็นที่จะต้องยิ่งใหญ่ แค่ได้ยิ้มกับคนข้างๆ ได้ยินเสียงหัวเราะของลูกๆหลานๆ หรือแค่ได้นั่งพักใต้ร่มไม้หลังจากทำสวนนั่นแหละค่ะ ความสุขเล็กๆ ที่แท้จริง ชีวิตพอเพียงไม่ได้แปลว่าต้องมีทุกอย่าง หรือต้องสละทุกอย่าง แต่คือการมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า แล้วขอบคุณมันด้วยหัวใจ เมนูในวันนี้ก็เช่นกันค่ะ เรารู้สึกดีและขอบคุณกับทุกๆชีวิตภายในบ้านพรผู้สร้าง ที่ช่วยกันปลูกผักทำอาหาร ชีวิตที่ค่อยๆเติบโต ด้วยความเอาใจใส่ และชีวิตเล็กๆ ที่อยู่ในน้ำ ในดิน ในอากาศ และส่งผลให้บ้านพรผู้สร้างของเราเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ ส่วนคลิปวิดีโอนี้เราขอนำเสนอเมนูสุขภาพง่ายๆ ที่เต็มไปด้วยคุณค่าจากธรรมชาติอย่างเมนูสลัดแขกจากผักในสวนของเราค่ะ สลัดแขกเดิมทีเป็นอาหารที่มีการผสมผสานระหว่างผักสดกับถั่ว น้ำราดเปรี้ยวหวานมัน เราจึงนำแนวคิดนี้มาปรับให้เข้ากับวัตถุดิบในสวนของเราเอง เพราะเราคิดว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่อาหารหรูหรือวัตถุดิบที่นำเข้า แต่มันอยู่ที่การลงมือทำและได้กินของที่เราปลูกเอง เมนูนี้จึงไม่ใช่แค่สลัดธรรมดา แต่มันคือรสชาติของความพอเพียงที่มาพร้อมกับสุขภาพดี และหัวใจที่ขอบคุณธรรมชาติ ผักที่เราใช้ในวันนี้ก็จะมีตั้งแต่มะเขือเทศที่เราปลูกเอาไว้ ซึ่งมีทั้งหมด 3 สี 3 สายพันธุ์ เป็นมะเขือเทศสำหรับทานสดโดยเฉพาะเลยค่ะ ล้างมะเขือเทศจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้วก็เอาขึ้นมาล้างน้ำผ่านอีกหนึ่งครั้งแล้วพักไว้ พืชชนิดต่อไปเราจะใช้เป็นกะหล่ำปลีค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วนำขึ้นมาพักเอาไว้เช่นกัน ขั้นตอนต่อไป วันนี้เราจะใช้เมลอนแก่สายพันธุ์ไทเฮามาใช้แทนแตงกวานะคะ เป็นเมลอนที่ยังไม่สุกงอมดีแถมเป็นสายพันธุ์ที่มีความกรอบเหมาะกับการนำมาแทนแตงกวามากๆเลยค่ะ ผักอีกหนึ่งชนิดนั่นก็คือผักกาดขาวนำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำขึ้นมาวางบนภาชนะที่มีรูแล้วราดรสด้วยน้ำผ่านอีกหนึ่งครั้ง ก่อนที่เราจะนำไปหั่นกันค่ะ สำหรับผักต่างๆ เราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ พอดีคำอย่างนี้นะคะ ส่วนกะหล่ำปลีก็ผ่าหัวออกมาเป็นครึ่งแบบนี้ จากนั้นก็หั่นอีกครั้ง แล้วค่อยๆซอยเป็นเส้นๆค่ะ หั่นกะหล่ำปลีเสร็จแล้วเอาพักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาหั่นมะเขือเทศกันค่ะ มะเขือเทศที่เราได้ในวันนี้เป็นมะเขือเทศลูกเล็กๆน่ารักมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเมลอนสายพันธุ์ไทเฮาเราจะนำมาปอกเอาเปลือกด้านนอกออก จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำแบบนี้ค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็พักไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาหั่นมันกันค่ะ ใช้เป็นมันหวานนะคะ ค่อยๆหั่นสไลด์เป็นแผ่นบางๆ จากนั้นเราจะนำไปทอดค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะ เมื่อได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมา แล้วพักเอาไว้ให้เย็นค่ะ ได้มันที่มีความกรอบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มหรือน้ำสลัดกันค่ะ สำหรับการทำน้ำสลัด เราจะใส่น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ หางกะทิ แล้วเคี่ยวจนข้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเจียวหัวหอมและกระเทียมกันนะคะ เริ่มต้นด้วยการเจียวหัวหอมซอยก่อน เจียวจนเหลืองสวยและกรอบเลยนะคะ เมื่อได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ให้เย็น สำหรับกระเทียมก็เช่นกันค่ะ นำลงไปเจียวจนกว่าจะมีสีเหลืองสวยน่ารับประทาน ได้แบบนี้แล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้เลยนะคะ นอกจากหัวหอมกับกระเทียมเจียวแล้ว เราจะต้องทอดพริกกันด้วยค่ะ นำพริกแห้งมาทอดในน้ำมันแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาปั่นเครื่องกันนะคะ ใส่กระเทียมเจียว หอมเจียว พริกทอด ถั่วซีกที่สุกแล้ว ถั่วลิสงคั่ว ไข่ไก่ และน้ำมันที่ได้จากการเจียวของต่างๆลงไป แล้วค่อยๆปั่นให้ละเอียดดีค่ะ ปั่นเสร็จแล้วก็นำมาเทใส่ในภาชนะนะคะ เรียบร้อยแล้วก็นำกะทิที่เราขึ้นไฟเอาไว้มาใส่ลงไป แล้วคนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับน้ำสลัดแขกที่มีรสชาติ หวาน เปรี้ยว เค็ม อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อมาเราจะมาจัดจานกันนะคะ ใส่ผักทุกอย่างที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปในภาชนะ จากนั้นก็ตกแต่งด้านบนด้วยมะเขือเทศและไข่ไก่ รวมไปถึงมันทอด เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปเสิร์ฟตามสำรับกันค่ะ เวลาที่จะทานก็แค่ราดน้ำสลัดแขกลงไป จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพียงเท่านี้ก็จะได้ทานสลัดแขกอร่อยๆ ฝีมือของพวกเราบ้านพรผู้สร้างแล้วนะคะ ถึงเวลาทานอาหาร พวกเราก็จะมารวมตัวกันเพื่อรับประทานอาหารพร้อมๆกันค่ะ ที่นี่เราอยู่กันหลายชีวิต ทำให้พวกเราเกิดความรักและสามัคคีซึ่งกันและกัน ทำให้พวกเราใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างมีความสุข และสำหรับอาหารมื้อเย็นวันนี้นอกจากสลัดแขกแล้ว ผัดผักโขม ต้มยำหัวปลี ผักสดไร้สาร ผักต้มไร้สาร น้ำพริกกะปิ และมีเครปเย็น ซอสแตงโม ที่เราทำกันเองด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเมนูในวันนี้ น่าทานใช่ไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่มีความสุขเล็กๆ อยู่ตรงหน้าก็พอแล้วค่ะ